สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมกับ SpaceCab หนึ่งจุดเก้า S นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ มีทั้งหมด สาม สีก็คือสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบให้เลือกนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ วันนี้พาชมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีเทาแลมโบนะครับตัวรถเดิมๆจะมีไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ กันชนใหม่นะครับ ช่องระบายอากาศมีให้พร้อมนะครับ กระจังหน้าจะเป็น Three Dimension นะครับ สวยงามครับ ฝากระโปรงใหม่ ดีไซน์ใหม่นะครับ มาดูด้านข้างของตัว ลูกค้าเนี่ยสามารถขับเดิมได้นะครับ หรือว่าเอาไปใช้งานก็ได้นะครับ ล้อเป็นล้อ สิบห้า นะครับ นี่ครับล้อกระทะยาง Bridgestone Duravis นะครับ แล้วก็มีปัดน้ำฝนให้อยู่ด้านหน้านี้เลยครับ แล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนของตัวรถนะครับ กระจกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ แผ่นคำว่า Space Cab นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ครับ มาชมในรถนะครับ ภายในรถก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ความสะดวกสบายพร้อมเลยนะครับ คอนโซลมีที่วางของนะครับ แอร์พร้อมนะครับ จอสัมผัสนะครับ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เบาะผ้าดำนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ แล้วก็เปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ ตัวเบาะแคปเรามีให้พร้อมนะครับ ก็ถือว่าใช้งาน ครับล็อกนะครับ มาดูด้านท้ายของตัวรถ Space Cab หรือว่ารถ สามารถทำเงินก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็มาใหม่ที่ฝาท้ายดีไซน์มาใหม่นะครับ มีมือจับกล้องหลังพร้อมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้กล้องจะชัดกว่าเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เรามาดูด้านขวา ครับเนี่ยครับการดีไซน์ก็สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะ สิบห้า เดิมๆแบบนี้นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกนะครับ ให้พร้อมเลยแบบนี้นะครับ สีเทาแลมโบนะครับ แล้วก็มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับ แผงข้างจะเป็นผ้านะครับ มีที่วางแก้ว มีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้ามีให้ครับ ปุ่มปรับกระจกข้างนะครับ เบาะผ้าดำนะครับ เลื่อนได้ เอนได้ ปรับได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ พร้อม multifunction นะครับ power นะครับ เบรก เอ บี เอส Airbag ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะครับ นี่ครับ พร้อมแบบนี้เลยครับ เรือนไมล์ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับ นี่ครับ มาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็ดีไซน์มาใหม่หมด ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายนิดเดียว ดาวน์ต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อที่ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ